สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของเราเฉพาะ เฉพาะกิจลาวพัฒนานะคะ ของลาวพัฒนาตัวเด่นก็คือเก้ากับสองตัวรองก็คือห้ากับแปดเนาะ สามตัวเพื่อนๆไม่ซื้อตามแนวทางก็จับหัวมันซื้อเลยเนาะ สองห้าแปดเก้าสองห้าหรือสองเก้าแปดอย่างนี้ก็ได้เด้อ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า สองศูนย์สองสองสองสามสองสี่สองหกสองแปดสองเก้า ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเก้า หนึ่งสี่เก้าเก้าสองหกหกสองหกสองแปดสี่ อีแปดแปดหกนี่เราว่าจะเขียนสองแปดหกมันเลยเป็นแปดแปดแปดหก สองเก้าแปดหกแปดสี่สี่หกสอง วันนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเนอะวันนั้นผิดไปแต้มหนึ่งเนาะศูนย์หกเก้า ก็ยังดีที่ได้หกเก้าเนาะ มันแทนที่จะจับหนึ่งหกเก้า ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่งตัวกันตัวรองก็คือสองกับห้าเนาะ เลขมันจะมาคล้ายๆกันเนาะต่างกันแค่เก้าแค่นั้นเอง เก้ากับสอง เก้ากับหนึ่ง ตัวเด่นแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกแปดเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวรองก็คือสองกับห้านะคะ สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า สามตัวก็สองห้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหกเก้าสามห้าแปดสองศูนย์สามสาม ห้าเจ็ดเก้าเก้าแปดสามเจ็ดเก้าแปดหรือจะซื้อแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งห้าอย่างนี้ก็ได้เด้อ หนึ่งสองห้า ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสอง อันเลยทั้งลาวพัฒนาและลาวเฉพาะกิจเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีถูกสามตัวตรงๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อช่องนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ